สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ เอามื้อนี้ก็ แจ้อ้อยมาขายคือเก่านะครับแจ้อ้อยมาขายคือเก่า อยู่ร้านนะครับร้านแถวบ้าน นะครับตอนนี้กำลังยกลงอยู่นะครับรถไถ โอ้สองชั้นเลยตัวนี้เนาะ ยกไปเลยนะครับสองชั้นเลยโอ้ โอ้ยกลงนะครับ อันนี้รถ พ่วงเทรลเลอร์ก็เจ้ากับว่าอ้อยนะครับมื้อนี้ โอ้สองพ่วงพุทธตัวนี้ พ่วงหนึ่งกำลังล่อนี่ครับ พ่วงนี้ก็จอดล่ออยู่ โอ้มื้อนี้จะไปสองพ่วงสองเทรลเลอร์ตัวนี้เนาะ ชมบรรยากาศไปนับกันนะครับ แมคโครกำลัง จะเอาลง ทางนี้ก็ท่านรถไถรถเคียบนะครับ เอาถอยมาอีก สงสัยสิบ่ตรงเนาะบ่ตรง อันนี้กำลังจอดรอนะครับ จอดรอชีพอ้อยคือรถเทรลเลอร์นะครับ มันก็เลยจอดรออยู่ อันนี้ก็ รอลงคือกัน ของลูกซักลงเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้รถอีแตนจอดอยู่พุ่นนะครับ รถนั่งแตนจอดอยู่พุ่น ยกกันเลยยกกันเลย โอ้ เป็นประโยชน์แท้ พ่วงหนึ่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่วงไปแล้วเต็มไปแล้วหนึ่งพ่วงนะครับ ชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ ปลดสลิงนะครับ เอาเทรลเลอร์คันที่สองกำลังจะมานะครับ กำลังมา ตอนนี้เรากำลังคีบอ้อยนะครับ โอ้ โอโยอาญะ เห็นบ่บาด เป็นอุโยอาญะ ก็เอาบรรยากาศนะครับ บรรยากาศลานอ้อยมาฝากนะครับ ตอนนี้รถก็คีบอ้อยอยู่นะครับ โอ้ คีบอ้อยขึ้นได้ไปแล้วพวงหนึ่งนะครับ อันนี้คือพวงที่สอง เอาพวงที่สองนะครับ รอสิขึ้นแล้วนะครับ อ้อยก็หลายหลาย พวงนี้เต็มแล้วนะครับ พ่วงกำลังมานะครับ พ่วงกำลังมาเอา เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็จะได้ยับรถแล้วนะครับ ลุงศักดิ์ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถูกใจก็ให้กดแชร์ ที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตามลุงศักดิ์ชาแนลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ